สวัสดีครับ ตามปกติแล้วเวลาที่เพื่อนๆต้องการแชร์สัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่าน Hotspot ส่วนบุคคล ให้กับคนในครอบครัว หรือเพื่อนๆรอบตัวผ่าน iPhone ขั้นตอนที่ต้องทำมี 2 วิธี วิธีแรกในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะ Cellular แตะ Hotspot ส่วนบุคคล แล้วแตะสวิตช์เพื่อเปิดหรือปิดอนุญาตให้ผู้อื่นเข้าร่วม เพื่อเปิดหรือปิดการแชร์ Hotspot วิธีที่ 2 คือการแตะขอบบนขวาของหน้าจอแล้วลากลงมาเพื่อเปิดศูนย์ควบคุม หรือสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone ในรุ่นที่มีปุ่ม Home ให้แตะจากขอบด้านล่างของหน้าจอแล้วปัดขึ้นเพื่อเปิดศูนย์ควบคุม จากนั้นแตะในกรอบการตั้งค่าเครือข่ายไร้สายค้างไว้ ในกรอบตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา แตะ Hotspot ส่วนบุคคลมุมล่างขวาเพื่อเปิดหรือปิดการแชร์ครับ ทั้ง 2 ขั้นตอนนี้แม้จะทำได้ไม่ยาก แต่ก็ต้องแตะหน้าจอหลายทีเพื่อจะเปิดหรือปิด Hotspot ได้ จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถแตะทีเดียวเพื่อเปิดเข้าสู่หน้าจอในการตั้งค่า Hotspot เพื่อเปิดหรือปิดและตั้งค่าได้ง่าย ๆ ได้อย่างรวดเร็ว แถมยังทำได้ง่าย ๆทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับสำหรับวิธีการเปิดหรือปิด Hotspot ได้ง่ายๆ ด้วยการแตะทีเดียว จะทำผ่าน shortcut หรือคำสั่งลัดนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตรวจดูว่ามีแอปคำสั่งลัดใน iPhone ของเพื่อนๆหรือเปล่า แอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS ในเวอร์ชันใหม่ๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเผลอลบแอปนี้ไป สามารถดาวน์โหลดใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับ เมื่อมีแอปพร้อมแล้วขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ในการดาวน์โหลด shortcut ชื่อ Personal Hotspot ไปวางในแอป Safari ครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป เมื่อเปิดใน Safari แล้วในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งเพิ่มคำสั่งลัด จากนั้นแตะหัวข้อคำสั่งลัดของฉัน เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งลัดชื่อ Personal Hotspot ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วครับ เมื่อแตะใช้งาน หน้าจอในการตั้งค่า Hotspot ส่วนบุคคล จะเปิดขึ้นมาพร้อมให้เราเปิดหรือปิด และตั้งค่าต่างๆในการใช้งานได้ทันที ง่ายสุดๆเลยครับ ไม่ต้องแตะหลายทีให้ยุ่งยากและเสียเวลาอีกต่อไป อย่างไรก็ตามในการใช้งานคำสั่งลัดนี้ เพื่อนๆต้องเปิดการทำงานของ Cellular เอาไว้ก่อนด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้เปิดเอาไว้ หน้าจอในการตั้งค่า Hotspot นี้จะไม่เปิดขึ้นมานะครับ และเพื่อให้เพื่อนๆใช้งานคำสั่งลัดนี้ได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ไม่ต้องมาเปิดแอปคำสั่งลัดทุกครั้งที่จะใช้งาน เราจะไปเพิ่มไอคอนของคำสั่งลัดนี้บนหน้าจอ Home ซึ่งทำได้ง่ายๆเลยครับ ในคลิปนี้ผมใช้งาน iOS 15.2.1 นะครับ วิธีการเพิ่มไอคอนในหน้าจอ Home ของ iOS เวอร์ชันอื่นๆ อาจจะต่างออกไปครับ วิธีเพิ่มให้เพื่อนๆแตะค้างไว้บนคำสั่งลัด ในหน้าจอแสดงรายละเอียดที่แสดงขึ้นมา ในเมนูด้านล่าง แตะแชร์ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถตั้งชื่อไอคอนได้ตามต้องการเลยครับ อยากได้ชื่ออะไรก็ตั้งได้ จากนั้นแตะเพิ่ม เมื่อย้อนกลับไปที่หน้าจอ Home เพื่อนๆจะเห็นไอคอน Personal Hotspot แสดงขึ้นมาพร้อมใช้ จากนี้ไปอยากเปิดหรือปิด Hotspot เมื่อไหร่ ก็แตะไอคอน Personal Hotspot เพื่อเปิดหน้าจอในการตั้งค่าเพื่อเปิดหรือปิดและตั้งค่าอื่นๆได้ตามต้องการง่ายๆเลยครับ shortcut ดีๆสะดวกใช้แบบนี้ห้ามพลาดครับ เพื่อนๆที่สนใจไปโหลดมาใช้งานกันได้ฟรีเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ